มาครับพี่น้อง สิพาเบิ่งปั๊มซับเมิร์สจากออนซอนโซลาร์เซลล์นะครับ ปั๊มชุดปั๊มซับเมิร์สนะครับพี่น้องอย่าไปแนมตรงนี้เด้อผมใส่แผงของชุดปั๊มชักครับปั๊มซับเมิร์สก็เป็นแบบเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับ เบิ่งที่ชุดนี้ก่อนนะครับปั๊มซับเมิร์สชุดนี้ราคา 8,900 บาท 8,900 บาทได้หยังแน่นะครับ ได้เป็นชุดครับผมได้เป็นชุดแบบนี้มีแผงหนึ่งแผงมีโครงขาตั้งให้ มี ชุดเบรกเกอร์ ชุดเบรกเกอร์ที่มีการผ่า ลูกค้าเอาไปให้ต่อสายลงตอกลงดินตอกลงพื้นโลกด้วยครับเด้อก่อนใช้งานเพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งาน จะได้คงทนใส่แต่ยาวนานขึ้น แล้วก็ได้นี่อีก ได้ปั๊มครับผมได้ตัวปั๊มตัวปั๊มเป็นปั๊มขนาดนิ้วครึ่งครับเหมาะกับ บ่อบาดาลขนาด3นิ้วขึ้นไปนะครับเหมาะกับบาดาลขนาด3นิ้วขึ้นไปเด้อพี่น้องอย่าไปยัดลงอันบ่อ2นิ้วเลยครับมันบ่ลงเด้อ ก็สิได้สายครับสายยาวๆได้ข้อต่อตัวนี้ขนาด2นิ้วข้อต่อสายยางนะครับข้อต่อสายยางขนาด2นิ้วแล้วก็นิ้วครึ่งแล้วก็1นิ้วไป3ชิ้นนะครับ ส่วนตัวปั๊มมาเบิ่งลำโตโอ้ลำโตเพิ่น ว่ามันภาพของไฟลำโตเป็นสแตนเลสอย่างดีนะครับบ่ขึ้นสนิมส่วน ลูกค้าก่อนใช้งาน ผมแนะนำให้เอาผ้าเขียวห่อเด้อพี่น้องเด้อเอาผ้าเขียวห่อเด้อครับ เอาผ้าเขียวห่อไว้เพื่อยืดอายุการใช้งานนะครับสิได้ทำงาน ได้ใช้ดนๆนะครับยืดอายุการใช้งานหินสิบ่ได้เข้าไปครับหินสิบ่ได้เข้าไปในนี่ หินสิบ่ได้เข้าไปในไปติดใบพัดไปติดขัดเนาะครับสิบ่ได้บ่ต้องแก้ไขเนาะครับ ปั๊มโซลาร์เซลล์ออนซอน ทุกๆอย่างทุกๆรุ่นทุกๆโตนะครับสิมักย่องครับแดดออกแห้ง แดดแห้งแดดจ้าสิทำงานครับสิทำงานตามแดดแดดแห้งๆเท่าใดแห้ง แห้งมักย่องแห้งมันครับผมมันหลาย น้ำออก ออนซอนครับงามหลาย ลูกค้าอยากได้แห้งกว่านี้ก็ลดนะครับลดเป็น1นิ้วตอนนี้ผมต่อนิ้วครึ่งอยู่ อยากให้น้ำพุ่งแห้งก็ลดเป็น1นิ้วอยากให้น้ำออกหลายๆออกสะดวกก็เป็น2นิ้วนะครับ ตามคอนเซปต์ครับผม ราคาถูกราคารากหญ้า ราคาจับต้องได้นะครับราคาย่อมเยา รากหญ้าคือเฮาก็สิได้ใช้คือเพิ่นเนาะครับ รากหญ้าคือเฮาสิได้ใช้คือเพิ่นผู้มีเงินนะครับ ราคาถูกๆแบบนี้ แล้วก็ เน้นเฮ็ดงานง่ายติดตั้งง่ายผู้หญิงก็เฮ็ดได้เด้อพี่น้องผู้หญิงก็ติดตั้งเองได้ครับ ตัวนี้ก็แค่ ต่อท่อแล้วก็หย่อนลงไปในบาดาลครับผมพี่น้องคือกันเบิด ยามต่อก็ใส่กาวหลายๆเนาะครับใส่กาวหลายๆบ่ให้มันหลุด เอาน็อตยิงข้อต่อไว้ก็ดีครับผม ปั๊มทุกโตครับของออนซอนโซล่าเซลล์สิเน้นราคาถูก แต่ติดตั้งง่ายครับผม เน้นราคาถูกติดตั้งง่ายผู้หญิงก็เฮ็ดได้จั่งซี้นะครับ หรือลูกค้าที่มีแผงแล้วนะครับ ปั๊มตัวนี้ราคา 2,900 บาท นี่เอาไปแต่ปั๊มเนี่ยครับ มีแผงแล้วก็มีขายแต่ปั๊มก็ขายครับผมราคา 2,900 บาทครับผมมีค่าส่ง 150 บาท ครับผมมันหนักอยู่ครับพี่น้อง ของก็อยู่บ้านหนองแกที่เดิมหม่องเก่าครับผม ลูกค้าทางไกล แนะนำให้มารับเองเด้อครับจั่งบ่มีค่าใช้จ่ายเรื่องค่าส่งเนาะครับสิได้มารับคำแนะนำจากผมนำเพื่อบ่เข้าใจอันใดก็ได้ถามเนาะครับเนาะส่วนลูกค้าต่างจังหวัดก็มีค่าส่งครับผมมีค่าส่งชุด ประมาณ 1,000 บาทเนาะครับบวกลบก็คงสิบ่หลายเพราะว่า เป็นหยังคือค่าส่งแพงแท้มันเป็น เนื่องจากมันเป็นสินค้าขนาดใหญ่ครับผมเป็นโครงนี่ครับ เป็นโครงขนาดใหญ่ ใหญ่สูงยาวเขาสิวัดแบบนี้ครับแล้วก็ชั่งน้ำหนักเนาะครับเนาะทางขนส่งเขาสิเฮ็ดแบบนี้ จั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเนาะครับพี่น้อง FC ทั้งประเทศลาวก็ดีทั้งประเทศไทยก็ดีนะครับกัมพูชาก็ดี ที่คอมเมนต์ที่สนใจติดต่อสอบถามเข้ามาขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะครับเด้อเบอร์โทรผมนะครับ 0816335002 นะครับ เบอร์โทรผม 0816335002 Facebook ผมพงศักดิ์ภาษาอังกฤษนะครับพงศักดิ์ภาษาอังกฤษพงศักดิ์ เอโทบุตรภาษาอังกฤษนะครับ ใส่เสื้อสีชมพูใส่แว่นตายืนเบิ่งเกิ่งอยู่หน้าเฟซอยู่โปรไฟล์นั่นแหละครับผม ตามนั้นเด้อครับเด้อพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ